สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ NRMJournal ค่ะ วันนี้เราอยู่กับวิดีโอ Set Up Bullet Journal เดือนกันยายนค่ะ อันนี้เป็นหน้าแทรกที่เราใส่เอาไว้เมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เป็นการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องครั้งแรกในรอบหลายปี <laughs> สำหรับเดือนนี้นะคะ เราจะใช้ภาพวาดวาดสีชอล์กที่เราวาดเอาไว้ในคลิปที่แล้ว มาเป็นวาดภาพวาดประกอบหน้าปกนะคะแต่ทีนี้จะยังไม่ติดเพราะว่ามันเป็นสีชอล์กเนาะ เดี๋ยวมันจะสีมันจะไปติดอีกหน้าหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะติดที่หลังสุดเลย โดยที่ในหน้าแรกนะคะ เราจะเว้นหน้าด้านซ้ายเอาไว้สำหรับติดรูปอันนี้ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะ set up โดยสีที่จะใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นธีมเหลืองส้มดำนะคะ ก็ให้เข้ากับธีมสีของภาพดอกไม้ทางด้านซ้ายเลย นอกจากสีจะเข้าธีมแล้วเราก็จะทำเป็นธีมวาดง่ายๆอีกแล้วนะคะ เดือนนี้ก็จะทำเป็นธีมแสงแสงเหลืองๆส้มๆกลมๆอะค่ะ แบบที่มันอยู่ข้างหลังดอกไม้ แต่ทีนี้จะเราจะย้ายแสงกลมๆนั้นมาอยู่ในหน้า bullet journal ของเราแทน ก็ง่ายมากๆเลยวาดสุ่มๆมั่วๆไปนะคะ เป็นกลมๆหลายๆขนาด ด้วยสีเหลือง สีส้ม แล้วทีนี้เราใช้เหลืองกับส้มใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่ามันตัดกันไปนิดนึง เราก็เลยใช้สีส้มพาสเทลที่เป็นไฮไลท์เนี่ยมาเสริมเป็นสีที่สามเพื่อที่ให้มันดูนวลนวลตามากขึ้น เนื่องจากเราไม่แน่ใจว่าปากกาสีดำของเราเนี่ยมันละลายน้ำหรือเปล่า เราก็เลยลงพื้นหลังก่อน แล้วก็ค่อยใส่คำว่า September เนี่ยเอาไว้ที่หลัง โดยปากกาที่ใช้ทั้งสีส้มเหลืองแล้วก็ปากกาสีดำอันนี้เป็นปากกาของทอมโบนะคะ ที่ซื้อมา ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเป็นตัวพิมพ์อีกเช่นเคยค่ะ เรารู้สึกว่าตัวพิมพ์เนี่ยสำหรับเราแล้วมันอ่านง่ายสบายตากว่าตัว อ่า ตัว calligraphy ที่เป็นตัวยึกๆ บางทีแบบมองแล้วก็เอ๊ะ ฉันเขียนอะไรลงไป เราก็จะอ่านยากนิดนึง เราก็เลยช่วงหลังๆมานี้เรารู้สึกว่าเราชอบที่เป็นตัวพิมพ์ แล้วมันอ่านง่ายๆสบายตามากกว่า แล้วก็เพิ่มลูกเล่นให้มันนิดนึง มีขีดๆ ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้คือฟอนต์อะไรค่ะ เพราะว่าจำได้ว่าเคยเห็นฟอนต์ประมาณนี้ หลังจากที่เขียนคำว่า September ที่แปลว่าเดือนกันยายนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเป็นธีมเดิมอีกเช่นเดียวกันค่ะ ปฏิทินแนวตั้งไล่ลงมาเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบ แล้วก็เดือนนี้พิเศษเพิ่มอีกแถวหนึ่งก็คือเราเขียนตัวย่อของวันจันทร์ถึงศุกร์เอาไว้ที่ด้านหน้าวันที่ด้วย ก็เอาไว้จดว่ามีวันหยุดวันไหนบ้างนะคะ แล้วก็มี deadline อะไรเกิดขึ้นช่วงไหน ทางด้านครึ่งขวาค่ะ เอาทำเหมือนเดือนที่แล้วเลยค่ะ ก็คือใส่ goal เป้าหมายของเดือนนี้ มีเป้าหมายที่จะทำอะไรให้สำเร็จบ้าง แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นโน้ตว่า โน้ตจิปาถะอื่นๆที่อยากจะเขียนใส่เพิ่มนะคะ หน้าถัดไปก็เป็นหน้า Habit Tracker ค่ะ โดยในหน้านี้นะคะ เราก็เขียนคำว่า Habit Tracker เอาไว้เป็นหัว หัวข้อของหน้า แล้วก็เป็นเดือนนี้ก็ไม่มีอะไรใหม่สำหรับ Habit Tracker นะคะ ก็จะเหมือนกับเดือนที่แล้วอีกแล้ว ก็คือจะเป็นตาราง เรารู้สึกว่าพอเป็นตารางแล้วอ่ะ มันง่ายดี <laughs> มันง่ายกับเราเวลาเวลากรอก Habit Tracker ด้วยค่ะ เพราะบางทีแบบทำพอทำเป็นแบบสวยๆ แล้ว track ไม่กี่อย่าง เราก็จะละเลยอีอย่างอื่นที่ไม่ได้เขียนลงไปใน tracker ลงไป ฟังแล้วก็งงๆ <laughs> ดังนั้นเดือนนี้ก็จะยังเป็นตารางอีกเช่นเคยนะคะ ก็หนึ่งถึงสามสิบเป็นแนวนอนเอาไว้ แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ย ก็เขียนเป็นสิ่งที่เราต้องการจะ track ต้องการจะติดตามดูวินัยของตัวเองอะไรประมาณนี้ โดยในหน้านี้นะคะ ก็ด้านบนก็จะเป็น อ่า พวกไล่ลงมาเลยสิ่งที่อยากจะทำให้สำเร็จ ดืดๆๆๆลงมา ในเดือนที่แล้วเนี่ยมันจะมีต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าในเดือนที่แล้วเราก็จะเขียนไปเลยว่า อ่า ไม่อ่าน ไม่อ่านการ์ตูนเรื่องใหม่ ไม่เปิดนิยายเรื่องใหม่ ไม่ วันนี้วันไหนไม่ซื้อ ไม่ซื้อของ แต่ทีนี้ส่วน ส่วนของด้านล่างเนี่ย มันจะเป็นกึ่งกึ่ง mood tracker หน่อยๆ แล้วเพราะว่าเราจะเช็คด้วยว่า อ่า วันไหนเครียด วันไหนเหนื่อย วันไหน overwhelm วันไหนโกรธ วันไหนเหงา อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีวันที่ไม่ได้ทำ จะงงไหมเนี่ย มันก็จะมีแบบ อย่างวันไหนเครียดเราก็จะกาใช่ไหมคะ คือ habit tracker เนี่ยมันควรเป็นอะไรที่เรามองลงไปที่ตารางของเรา แล้วก็เห็นว่าเนี่ยฉันทำนะ ฉันทำสำเร็จ แล้วมันก็เลยเต็มตาราง แต่ทีนี้พอเราเขียนว่าเครียด เราเขียนว่า stress ปุ๊บ อ้าว ก็กลายเป็นว่าไอ้ช่อง stress ของเราอะโดนกาลงไปแล้ว ดังนั้นเดือนนี้เราก็เลยเขียน เราก็เลยเติมคำว่า not ลงไปข้างหน้า ก็คือถ้าวันไหนไม่เครียด เราก็จะกา วันไหนเราไม่มีความรู้สึกลบๆอะไร เราก็จะได้กาลงไป วันนี้ฉันไม่เหงานะ วันนี้ฉันไม่รู้สึกผิดเลย ฉันแฮปปี้ ฉันก็จะกาลงไป อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปใน Habit Tracker ของเดือนนี้ค่ะ ก็ถ้าแฮปปี้งานดี มีวินัยกับตัวเอง เดือนกันยานี้ Habit Tracker ควรจะเต็มและสวยงาม <laughs> มันก็จะได้แบบดูง่ายขึ้น แล้วก็แต่งด้วยกลมๆเหมือนเดิมค่ะธีมเดือนนี้เป็น ดวงแสง ด้วยปากกาสามสี เราอะชอบกลมๆของหน้าที่แล้วมากเลยนะ เรารู้สึกว่ามันลอยไปลอยมา แต่หน้านี้เรารู้สึกว่ามาแอบรกไปนิดนึง <laughs> มันดูแน่นๆอะตอนที่ใส่ก็คือแบบไม่ได้ไม่ได้ plan อะไรนะคะ มองว่าตรงไหนแบบโอเคก็ใส่ใส่ไปเลย หน้าถัดไปค่ะ เป็นหน้าของ mood tracker อ่า phone tracker แล้วก็ sleep tracker แล้วก็ใส่ task ลงไปด้วย อันนี้จะคล้ายๆอ่าเป็นไอเดียมาจากเดือนที่แล้วค่ะ ก็คือการทำ tracker บางอย่างออกมาเป็นรูปกราฟ โดยที่ในเดือนนี้แทนที่จะทำแค่ mood กับ sleep ก็คือเดือนที่แล้วเนี่ยเราสงสัยว่า เอ๊ะ ที่เราอารมณ์ไม่ดีเนี่ย เพราะเรานอนน้อยหรือเปล่า แต่จาก tracker ที่มันออกมาเนี่ย บางวันมันก็ใช่ บางวันมันก็ไม่ใช่ แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนเราจะอารมณ์ดีในวันที่เราทำงานทำ task ตัว task เนี่ย ทำ task สำเร็จเยอะ เราก็เลยตัดสินใจเอา tracker สี่ อันมารวมกันในหน้านี้ค่ะ โดยเริ่มด้วยการเอาอ่าวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เอาไว้ตรงกลางหน้ากระดาษเลย อย่างที่เห็น แล้วก็ตีกรอบเป็นกราฟครึ่งบนกับครึ่งล่าง ก็คือจะเหมือน ของเดือนที่แล้ว แต่ว่าแทนที่จะมีแต่ด้านบน เราก็มีด้านล่างด้วย โดยกราฟแต่ละอย่างก็จะฟากซ้ายกับฟากขวาเนี่ยก็จะ track กันคนละอย่าง แล้วก็บนกับล่างก็จะแยกกัน โดยเราให้ด้านบนเนี่ย ด้านบนซ้ายเป็น phone ชั่วโมง ชั่วโมงการเล่นมือถือของเรา เราติดมือถือค่ะ ทุกคนเราพยายามลดอยู่ แล้วก็ทางขวาเนี่ยเป็นชั่วโมงการนอน ทางซ้ายซ้ายล่างเป็นอารมณ์เนาะ ก็จะวาดเป็นหน้ายิ้ม หน้าบึ้ง แล้วก็ทางขวาล่างเนี่ยก็จะเป็นจำนวน to do ที่ทำเสร็จในแต่ละวัน คือเราตั้งเอาไว้ว่าถ้าวันไหนเราทำเกิน เราทำเสร็จเกินแปด to do เนี่ย วันนั้นคือวันที่เราให้คะแนนตัวเองว่าเป็นวันที่เรา productive คือทำงานสำเร็จลุล่วงด้วยจำนวนที่ดี อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเขียนเอาไว้แบบตอนที่ร่างคร่าวๆนะคะว่ากราฟก็จะหน้าตาประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยเรายังไม่ได้ตัดสินใจว่าเราจะทำเป็นกราฟแท่งแบบอาทิตย์ที่แล้ว <laughs> ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้ว เดือนที่แล้ว หรือว่าจะทำแบบเนี้ยเป็นกราฟเส้นยึกๆข้างล่างดี แต่เดี๋ยวก็ว่ากันอีกที คือเราเราชอบกราฟทรงนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยของเดือนที่แล้วมันออกมาสวยดีค่ะ มันเป็นขีดๆแล้วมันก็มีกราฟแท่งๆ เดือนนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะทำเป็นทรงคล้ายๆกัน กราฟครึ่งบนแล้วก็กราฟครึ่งล่างครึ่งล่าง เดี๋ยวมาดูว่า มูดข้างล่างเนี่ยสัมพันธ์กับจำนวนงานที่ทำได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ เวลาเล่นมือถือนี่มีผลกับ การนอนหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ หน้าถัดไปค่ะ เป็นหน้าของ gratitude อ่า ความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ก็จะจดลงไปบนหน้านี้ค่ะ เดือนนี้ให้เต็มหน้าเลยแม้ว่าเดือนที่แล้วครึ่งหน้าจะเขียนไม่เต็มก็ตาม <laughs> แต่เดือนนี้ก็เว้นที่ไว้เต็มหน้าเลย ใครจะรู้เนาะมันอาจจะมีเรื่องดีๆให้เราเขียนเยอะแยะก็เป็นไปได้ ด้านขวาเป็นหน้า expense นะคะ ก็คือหน้ารายจ่าย ทุกคนเราเราซื้อของเกือบทุกวันเลยค่ะ เราซื้อหนังสือเยอะมากเดือนที่ผ่านมา เราก็เลยคิดว่าเราต้องกลับมาทำรายรับรายจ่ายอีกแล้ว แต่คือเรามีรายรับแค่เดือนครั้งเดียวทุกสามเดือน <laughs> ดังนั้นเราจะต้องจดรายจ่าย ก็เลยตีเป็นตารางแค่จดว่าจ่ายไปเท่าไหร่ ก็จะใส่ว่ามีวันที่นี้นะ ซื้ออะไรไป ราคาเท่าไหร่ รวมแล้วเดือนนี้เนี่ยจ่ายไปเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ทำเป็นแบบบับเบิ้ลเหลืองใหญ่ๆเอาไว้เขียน budget ว่าเดือนนี้อย่าใช้เกินสองร้อยปอนด์นะ รวมทุกอย่าง ยกเว้นค่าเช่าบ้าน เป็นการกันไม่ให้ตัวเองซื้อของไม่จำเป็นเพิ่มนะคะ เราก็จะมีข้ออ้างในการซื้อหนังสือตลอดเวลาว่ามันเป็นการลงทุนเพื่อตัวเอง <laughs> มันคือหนังสือ มันไม่ใช่ของไม่จำเป็น แต่คือซื้อมาดองก็ไม่ดีใช่ไหม หน้าถัดไปค่ะ เป็นหน้า weekly โดย weekly ในเดือนนี้นะคะ จะใช้การเขียน weekly ที่เรียกว่า Alastair Alastair method นะคะ ก็จะเป็นการเขียนขีดเป็นเส้นลงมาเนาะ แบ่งครึ่งซ้ายแล้วก็ครึ่งขวา โดยครึ่งซ้ายเนี่ยเราจะเขียนเป็นจันทร์ถึงวันอาทิตย์ อันนี้เพื่อนๆอยากทำอาทิตย์ถึงเสาร์หรืออะไรก็ได้ แล้วก็ทางครึ่งขวาเนี่ยเอาไว้สำหรับเขียน to do แค่นี้เลยค่ะ อันนี้คือ weekly ของเรา week ที่หนึ่ง แล้วใน week ที่สองเนี่ยเราก็จะเซตเหมือนกันเลย หน้าซ้ายแล้วก็หน้าขวา โดย weekly แบบนี้นะคะ จะเหมาะกับคนที่กำลังแบบ คนที่มีงานที่หลายๆครั้งมันทำไม่เสร็จในวันเดียวค่ะ to do ใหญ่ๆที่บางทีมันไม่เสร็จในวันเดียว หรือว่า to do ซ้ำๆที่มันต้องทำทุกๆวันอย่างเงี้ย เราก็เขียนไว้หนึ่ง to do ไม่ต้องเขียนซ้ำหลายๆครั้ง แล้วก็ใช้วิธีติ๊กเอาทางด้านตารางของวันที่ด้านซ้ายแทน อันนี้เดี๋ยวเราจะเขียนเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็คืออันนี้เป็น to do ที่เราจะต้องทำแน่ๆในอาทิตย์หน้าของต้นเดือนกันยา ก็คือจะต้องส่ง PowerPoint อ่า two minute presentation ให้กับ school นะคะ ขอพูดทับศัพท์มันนึกคำไม่ออก <laughs> ก็คือถ้าสมมติว่าเนี่ยงานแรกอะเราทำวันอังคารเนาะ เราก็จะจุดไว้ แล้วทีนี้มันใช้เวลาทำทั้งหมด อ่า สี่วัน วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ แล้วก็จุด แล้วก็ละ วันที่ วันถัดๆมา เราก็จะจุดอีกวันหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆลากเพิ่มไป แล้วถ้าดูที่มีอะค่ะ ถ้าสมมติวันนี้เราทำเสร็จวันนี้ เราก็จุดตรงนี้ เราทำเสร็จวันนั้น เราก็จุดตรงนั้น วันไหนที่มันลากหลายวัน เราก็ลากเป็นเส้นเยื้องๆไป มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าปากกาสีเขียวอันนี้มันอ่อนมากเลย อันนี้คือเขียนให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็อันนี้เป็นปากกา Pilot Frixion นะคะ ที่มันลบได้ เราพลาดเองที่หยิบสีเขียวมาไม่คิดว่าสีมันจะจางในวิดีโอขนาดนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีใช้หน้า weekly ในเดือนนี้สำหรับใครที่ยังงงๆก็สามารถไป Google คำว่า Alastair Method ได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างก็คือเนี่ยมี to do บางอันจากวันที่ ยี่สิบสี่ ที่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ฆ่าทิ้งสักทีก็จะเหมาะกับ weekly ประมาณนี้ก็คือมันเป็น to do ที่ทำมาหลายวันแล้วแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับมาที่หน้าแรกกันแล้วก็จะมาแปะรูปอดอกไม้สำหรับตกแต่ง ใครที่ไม่อยากวาดรูปเองก็สามารถไปตัดรูปสวยๆจากนิตยสารปริ้นออกมาจากในเน็ตเดี๋ยวนี้ใครเขาตัดนิตยสารกัน <laughs> ปริ้นออกมาจากในเน็ตนะคะรูปสวยๆแล้วก็เอามาแปะได้ ช่วงนี้อยู่แต่บ้านไม่สามารถใช้ปรินเตอร์มหาลัยได้อีกแล้ว อันนี้ค่ะบังเอิญมากเลยนี่ไปได้วาชิเทปที่เป็นกลมๆเข้าธีมกับเดือนนี้มาพอดีเลย เมื่อกี้เมื่อกี้คือจริงๆจะไปหยิบที่เป็นลายดอกไม้สีน้ำตาลมา แล้วก็อ้าวมีอันนี้อยู่นี่นา เข้าธีมพอดีเลยค่ะ เป็นกลมๆเหลืองๆส้มๆ ก็ติดมุมนิดนึงกันมันเยื้องออกมา อันนี้คือใช้ไปสักพักก็น่าจะสีน่าจะติดมาอีกหน้าละค่ะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้สมุดของเราเอง ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการ Set up Bullet Journal เดือนกันยายน มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะคะ พูดคุยกันได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามค่ะ ก็ถ้าจะไม่เม้นอย่างน้อยก็กดไลค์ให้นิดนึงเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนที่เข้ามาชมวิดีโอจนจบแล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังฟังเราพูดอยู่ ขอบคุณจริงๆ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ